ผู้ใหญ่บ้านในอำเภอศรีสัชนาลัยแจกหมวกกันน็อกให้กับลูกบ้านฟรีรณรงค์การขับขี่ปลอดภัย หลังตำรวจบังคับใช้กฎหมายป้องกันอุบัติเหตุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กับจักรยานยนต์ โดยเฉพาะการสวมหมวกนิรภัยใครไม่ใส่ โดนปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาทจัดหนักเพิ่มหากคน โดยสารหรือซ้อนท้ายไม่สวมหมวกคนขี่ถูกปรับสอง เท่า เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าว รายงานว่านายธนกฤษ ท้าวบุญยืนผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านคุกเหนือหมู่เก้า ตำบลสารจิตอ ศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย พร้อมกรรมการหมู่บ้านได้เรียกประชุมลูกบ้านกว่า หนึ่งร้อย คนณ ศาลาประชาคมหมู่บ้าน เพื่อชี้แจงข้อราชการต่างๆจากอำเภอ และโดยเฉพาะกฎหมายพรบจราจรทางบก มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ที่ให้ผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ต้องสวมหมวกกันน็อกทั้งคนขับ คนซ้อนหากไม่สวมมีโทษปรับสูงสุด สองพัน บาท โดยเฉพาะหากคนซ้อนไม่สวมคนขับถูกปรับสองเท่าเริ่ม หนึ่ง มิถุนายน หกสิบแปด บังคับใช้ทั่วประเทศมาแล้ว การประชุมในครั้งนี้ ทางหมู่บ้านมีการเตรียมหมวกกันน็อกไว้ หนึ่งร้อย ใบหลังพูดคุยให้ลูกบ้านเข้าใจเสร็จสิ้น กรรมการหมู่บ้านได้ทำการแจกหมวกกันน็อกดังกล่าว ให้กับลูกบ้านที่ยิ้มรับไว้ด้วยความดีใจและสวมใส่กลับบ้านด้วย นายธนกฤษเปิดเผยว่าหลังพรบฉบับดังกล่าวออกมามีผลบังคับใช้ตนมีความเป็นห่วงลูกบ้านว่า คงต้องมีค่าใช้จ่ายในการซื้อหมวกกันน็อกเพิ่มอีกหนึ่งใบให้กับสมาชิกในครอบครัวที่ต้องนั่งซ้อนท้าย เนื่องจากส่วนใหญ่จะมีกันเพียงครอบครัวละหนึ่งใบ หรือไม่มีเลย จึงเป็นภาระที่เพิ่มขึ้นประกอบกับช่วงนี้ ราคาพืชผลทางการเกษตรของลูกบ้านไม่ค่อยดีนักใน ภาวะเศรษฐกิจเช่นนี้ ชาวบ้านไม่ค่อยมีเงินจะนำเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ กว่าบาทถึง สองพัน บาทไปซื้อหมวกกันน็อก จึงอาจทำให้ครอบครัวเดือดร้อนได้ จึงประชุมคณะกรรมการหมู่บ้าน แล้วมีมติเห็นชอบที่จะใช้เงินสาธารณประโยชน์ของหมู่บ้านจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทซื้อหมวกกันน็อก หนึ่งร้อย ใบ นำมาแจกจ่ายให้ดังกล่าว โดยหวังว่าจะสร้างความปลอดภัยในการขับขี่ ให้กับลูกบ้านดีขึ้นตามนโยบายรณรงค์สร้างความปลอดภัยในการขับขี่ของภาครัฐ และจะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าปรับหากโดนตรวจจับ